สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้เราจะมาชมพระสมเด็จวัดระฆังยุคกลางนะครับเป็นคู่แฝดบรรลือโลกนะเป็นคู่ที่สอง ผมไม่กล้าวางสลับตำแหน่งนะเดี๋ยวผมกลัวพลาด <laughs> เพราะว่ามันเหมือนกันมากนะฮะ ให้ดูชัดๆเห็นไหมดูองค์ซ้ายเหมือนจะเก่ากว่านะ แต่องค์ขวาคือองค์ที่มีพุทธคุณนะ ดูนะครับดูลักษณะแขนการทิ้งไหล่การประสานมืออะไรนะฮะ เหมือนกันมากเห็นไหมฮะที่ผมบอกไง เป็นคู่แฝดบรรลือโลกนี่คือพระเก่าเก๊แต่ปางบันสมเด็จในตำนาน ยายขำตาฟักหรืออาจจะเป็นใครก็ได้กดพิมพ์มานะแต่ให้รู้ว่ามันมีจริงนะอันนี้คือสมเด็จวัดระฆังที่ผ่านการปลุกเสกจากสมเด็จโตที่จะสามารถแตะถ่ายพุทธคุณได้คุณเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆหน่อย นะฮะ ว่ามันเป็นยังไง นะสวยมากนะ มือเดียวนี่มันลำบากนะ ให้ดูใกล้เข้าไปอีกนิด นะ นะฮะ เก่าดูเก่าดูดีฮะดูสวยงาม เนื้อหาดูใกล้เคียงกันเนื้อเดียวกันเลยล่ะมันนะหมายถึงว่ายุคใกล้กันนะฮะ สร้างใกล้กันนะ อันนี้เดี๋ยวผมสลับตำแหน่งสีซีดคือของแท้นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาซ้อนเลนกันดูนะครับ นี่คือคู่ที่สอง